นะคะวันนี้ก็คือจะมาเตือนภัยพี่ๆน้องๆครอบครัวไรเดอร์นะคะที่วิ่งโซนรังสิตเวสนะคะเพราะว่าเราเจอมาแล้วแล้วก็ตอนแรกนึกว่าเจอแค่คนเดียวแล้วพอมาคุยในกลุ่มก็คือมีหลายคนมากที่เจอกับลูกค้าคนนี้นะคะ
ไรเดอร์สาวคนหนึ่งครับออกมาเตือนภัยนะครับหลังเจอลูกค้าท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าโอนเงินให้แล้วแต่ทว่าเงินเนี่ยกลับยังไม่เข้าบัญชีครับเรื่องราวเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นไรเดอร์มาอีกแล้วค่ะอันนี้คือแบบว่าไม่หาไม่ขำนะอันนี้ก็คือสาระเลยนะคะวันนี้ก็คือจะมาเตือนภัยพี่ๆน้องๆครอบครัวไรเดอร์นะคะที่วิ่งโซนรังสิตเวสนะคะเพราะว่าเราเจอมาแล้วแล้วก็ตอนแรกนึกว่าเจอแค่คนเดียวแล้วพอมาคุยในกลุ่มก็คือมีหลายคนมากที่เจอกับลูกค้าคนนี้นะคะก็คือเราได้ไปส่ง ตึกตึกหนึ่งชื่อว่าก๊อปแต่ก๊อปตึ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยไม่ขอบอกนะคะแล้วก็ตึกเมตึ๊ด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  ถ้าสมมติว่าใครวิ่งโซนนั้นอ่ะจะรู้ว่ามันคือที่ไหนก็คือลูกค้าคนนี้เราเจอรอบที่2แล้วก็คือเจอเหตุการณ์เดียวกันเลยครั้งแรกเว้ยโทรให้ลูกค้าลงมาก็คือลำมากกว่าจะลงมาอ่ะเขาอาจจะติดธุระนู่นนี่นี่นั่นครั้งแรกผ่านไป ลงมาเสร็จปุ๊บโอนนะครับโอนเสร็จปุ๊บใช่ไหมไอเราก็คิดว่าตังยังไม่เข้าอาจจะมีแบบว่าระบบขัดข้องนิดๆหน่อยๆเพราะว่าลูกค้าบางคนก็เป็นใช่ไหมสมมติโอนมามันก็จะเหลื่อมๆกันนิดหน่อยข้อความก็ยังไม่เด้งใช่เราก็เอะใจ ก็จอด เลย รอพักหนึ่งแล้วข้อความยังไม่เข้าใช่ก็จอดแล้วก็เข้าไปเช็คหน้าแอปใช่ไหมว่ามันเข้าหรือยังบางทีข้อความมันไม่เข้าแต่มันเข้าหน้าแอปใช่อันนี้ก็คือว่างเปล่ามากว่างเปล่าทั้งสองอย่างเลย อ่ะเสร็จปุ๊บพอไม่เข้าแล้วทำไงพอไม่เข้าก็เลยโทรหาลูกค้าจ้ะลูกค้าคะลงมาข้างล่างหน่อยค่ะพอดีว่าเงินมันยังไม่เข้าอะค่ะลูกค้าก็มั่นอกมั่นใจเลยว่า ผมอะโอนให้แล้วจริงๆนะคะแล้วก็คือเงินอะมันตัดจากระบบผมไปแล้วอ่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะลูกค้าลงมาค่ะเดี๋ยวขอถ่ายสลิปหน่อยเพื่อที่แบบว่าจะเอาไปยืนยันอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักฐานใช่ปะล่ะว่าเขาโอนแล้วพอลูกค้าลงมาปุ๊บจอดรถปุ๊บกำลังตั้งขาตั้งวางปุ๊บตังเข้า107 บาททุกวันนี้ยังจำได้อยู่เลย107 บาทตังเข้าปุ๊บแล้วก็อ๋อลูกค้าตังเข้าแล้วค่ะอันนี้ก็คือผ่านไปใช่ไหมอันนี้ก็คือไม่ได้คิดอะไรก็คงจะแบบบังเอิญก็ยังเกรงใจลูกค้าด้วยซ้ำว่าอ้าว เข้าเฉยอะไรอย่างเงี้ยต้องเสียเวลาลูกค้าลงมาอันนั้นผ่านไปไม่ได้คิดอะไรใช่ไหม พอครั้งที่2เท่านั้นแหละ ไปส่งปุ๊บก็ลงมาช้าเหมือนเดิมทำยุ่งทำเยื่องเหมือนเดิมเป๊ะ ลงมาขอโอนนะครับโอเคค่ะโอนปุ๊บ ไม่เข้าเหมือนเดิม ก็ให้ดูโอนแล้วครับ โอนแล้วนะครับอย่างเงี้ยอะแล้วเราก็ขับไปซะก็อาจจะเข้าช้าเหมือนเดิมอันนี้เราไม่เป็นไรเลยขับไปมอกรุงเทพ เข้าซอยคุณพระ เอ้าทำไมยังไม่เข้าวะเช็คเหมือนเดิมเช็คเหมือนเดิมเลยคราวนี้ก็เลยโทรไปหาลูกค้าลูกค้าคะมันไม่เข้านะคะลูกค้าก็บอกเหมือนเดิมเลยว่าผมอะโอนไปแล้วนะครับ ก็เลยบอกอ่ะงั้นลูกค้าคะขอไลน์หน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยพอขอไลน์ก็คุยกันไปคุยกันมาใช่ลูกค้าก็ยังไม่โอนสักทีบอกว่าพี่สะดวกมารับเงินสดไหมครับผมไม่มีเงินอ้าว ไม่มีเงินในบัญชีแต่บอกว่าโอนแล้ว อันนี้แปลว่าลูกค้าอะไรคะลูกค้าอะไรคะลูกค้าดีค่ะ จบแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อ EP 2แล้วกันนะคะ
ทุกครั้งเนี่ยก็อย่าลืมขอสลิปการโอนเงินไว้เพื่อเป็นหลักฐานกันด้วยนะครับ แล้วทุกคนล่ะครับได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ได้ที่ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ